สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนและลัคนามีน เข้าสู่การทำนายดวง 3 เดือนแรกของปีขาล 2565 ค่ะ แบบจักรราศี 12 ด้านในดวงชะตาของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีน คือแทบจะครบทุกด้านนะคะ ที่เป็นดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ มาดูการทำนายกันเลยนะคะ การทำนายผ่านหน้าไพ่ทาโร่พลังงานแห่งจักรวาลสื่อผ่านหน้าไพ่ทำนายดวงให้กับชาวราศีมีนและลัคนามีนค่ะ มกรากุมภามีนา ไตรมาสแรกของปี 2565 ปีขานนี้นะคะ การทำนายดวงในครั้งนี้จะละเอียดแบบจักรราศี 12 ด้านค่ะ ในดวงชะตาของชาวราศีมีนนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ลัคนา กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อริ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ วินาศ ค่ะ จักรราศี 12 ด้านในดวงชะตาของชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาถึง 12 เมษายนและลัคนามีนนะคะ ก็ไปผูกดวงเพื่อดูลัคนาของตัวเองกันค่ะ แนบลิงก์การผูกดวงไว้ที่ description แล้วนะคะ เรามาดูที่ลัคนาค่ะ ลัคนาคือตัวตนของชาวมีนนะคะ ทั้งราศีมีนและลัคนามีนได้ไพ่8ไม้เท้า 8 ไม้เท้าคือความรุ่งเรืองค่ะ คุณจะทำการงานใดทั้งรับจ้าง เป็นเจ้านายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือรับจ็อบต่างๆ การงานของคุณจะก้าวหน้ารุ่งเรืองค่ะ ชาวมีนคะขยันให้มากค่ะ เงินทองจะได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานความสามารถของคุณ การงานก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองค่ะ กระดุมพระการเงิน การเงินของชาวมีนจะค่อนข้างที่จะอัตคัดสักหน่อยนะคะ กว่าจะได้เงินมาก็คงจะต้องออกแรงนะคะ หาเงินค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อย เงินทองอาจจะติดขัด แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ถึงกับขนาดแบบ ยากจนนะคะ จะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการหาเงินค่ะนะคะ คุณเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณใช้ความสามารถของตัวเองในการหาเงิน ยังไงก็หาได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ถึงกับขนาดว่าไม่มีใช้เลยนะคะ ถ้าอยากมีเงินคุณก็ต้องออกแรง คุณก็ต้องหาเงินค่ะ สหัชชะเพื่อน เพื่อนได้ไพ่10 ดาบ เพื่อนอาจจะป่วย หรือเพื่อนอาจจะไม่เป็น ผลดีต่อดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงนี้สักเท่าไหร่นะคะคบเพื่อนฝูงอาจจะพากันไปทำอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะคะอาจจะติดคุกติดตารางหรือเพื่อนอาจจะนำความทุกข์กายทุกข์ใจมาให้ดังนั้นในช่วง3เดือนนี้นะคะห่างเพื่อนไว้ยิ่งดีอาจจะเป็นช่วงของการที่ว่ามันมีโควิดมันมีโอไมครอนนะคะมันมีเดลต้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะต้องให้คุณห่างจากเพื่อนฝูงสักหน่อยเว้นระยะห่างนะคะเพราะอาจจะนำโรคภัยไข้เจ็บมาให้ค่ะ พันธุญาตินะคะญาติได้ไพ่5ดาบ ญาติเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะในช่วง3เดือนนี้อาจจะมีเรื่องบาดหมางละหองละแหงหรือว่าขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของมรดกหรือว่าการแบ่งสมบัติไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่ดังนั้นอาจจะมีเรื่องของการน้อยใจความขัดแย้งนะคะกับญาติพี่น้องค่ะ ปุตตะบุตรบริวารนะคะได้ไพ่ Judgment คือมีทั้งดีและไม่ดีนะคะบางคนเนี่ยก็คือ มีลูกเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะลูกทำให้ต้องทุกข์กายทุกข์ใจนะคะทุ่มเทให้เท่าไหร่ทั้งความรักและเงินตาการดูแลก็ยังคงทำให้พ่อแม่ต้องทุกข์ใจทุกข์กายนะคะแต่บางคนนะคะก็เป็นลักษณะของการที่เกิดความภาคภูมิใจนะคะดูแลลูกมาลูกก็สร้างความภาคภูมิใจให้นะคะเติบโตมาได้คืนผลประโยชน์ให้กับพ่อแม่อาจจะได้ลูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดีดังนั้นนะคะเรื่องของลูกบุตรหลานบริวารเนี่ยเป็นอะไรที่เกิดแต่กรรมนะคะ เราพื้นดวงเรามาดีเรามีลูกเป็นอภิชาตบุตรลูกก็ทำให้เราสุขกายสุขใจนะคะดูแลเลี้ยงดูตอบแทนนะคะแต่ถ้าดวงเราได้ลูกที่เป็น คู่กรรมคู่เวรนะคะเป็นเจ้ากรรมนายเวรลูกก็อาจจะทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะดังนั้นก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นแล้วก็พยายามที่จะทำบุญเยอะๆเพราะว่าบุญกุศลบารมีเป็นสิ่งเดียวที่จะเป็นเกราะคุ้มภัยให้กับเราได้ค่ะ อาลินะคะอุปสรรคคือ6เหรียญอุปสรรคคือการที่เราจะมีคนมายืมเงินแล้วอาจจะไม่ได้คืนนะคะดังนั้นในช่วง3เดือนนี้อย่าเพิ่งไปเอ็นดูอะไรใครนะคะถ้าให้เงินยืมให้ไปเลยดีกว่าช่วยเหลือไปเลยดีกว่านะคะเพราะมีเกณฑ์ว่ามีคนจะมายืมเงินมาขอความช่วยเหลือแล้วจะไม่ได้เงินคืนค่ะ อาลีปัตตนินะคะ ปัตตนิคือคู่ครอง คู่ครองได้ไพ่ Strength นะคะ คู่ครองถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คู่ครองของคุณจะเป็นอะไรที่ยอมคุณนะคะ ยอมด้วยความรักก็ดี ยอมด้วยความจำนนนะคะ เพราะคุณมีอำนาจมากกว่าก็ดีนะคะ คู่ครองจะยินยอม แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ชาวมีน ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะได้คู่ครองที่เป็นคู่อุปถัมภ์ นารีอุปถัมภ์นะคะ คือเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลเรา support เรา เพราะเขาอาจจะมีอำนาจมากกว่าเรานะคะ คุณได้คู่เป็นคุณดวงมีดวงนารีอุปถัมภ์ได้คู่ครองช่วยเหลือนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าดีนะคะ คู่ครองดีค่ะ Strength เนี่ย มรณะสุขภาพ สุขภาพได้ไพ่3ถ้วย สุขภาพอาจจะไม่มีอะไรให้ต้อง กังวลใจนะคะ แต่ต้องระมัดระวังการเข้าสังคม การไปงานแต่งงาน การไปงานที่มีคนเยอะๆนะคะ จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ดังนั้นก็ต้องดูแลป้องกันนะคะ เว้นระยะห่าง ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ แต่โดยปกติทั่วไปก็แข็งแรงดีนะคะ กรรมะความสำเร็จ ความสำเร็จได้ไพ่ Queen of Wands ความสำเร็จจะมาจากความสามารถค่ะ ความรับผิดชอบของคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะ คุณมีความสามารถดี และคุณมีความรับผิดชอบที่เต็มเปี่ยม จะส่งผลให้คุณพบกับความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รายได้ที่ดีนะคะ ความสำเร็จในอาชีพการงาน มาจากความสามารถ ความรับผิดชอบ และความเก่งของคุณนั่นเองค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการงานด้วยค่ะ กัมมะนะคะ กัมมะ การงาน การงานของคุณได้ไพ่ Page of Swords การงานจะต้องพิสูจน์ฝีมือนะคะ คุณจะต้องเก่ง ต้องแกร่ง คุณจะต้องมีการปะทะกับคนที่มาขัดขวางนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้ายอมแล้วเนี่ย การงานถูกกด การงานจะไม่รุ่งเรือง การงานจะต้องแสดงความ ทักษะ skill นะคะ ความเก่งความกล้า อาจจะต้องมีการโต้แย้งกันบ้างนะคะ แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ การงานต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จหรือว่าข้ามพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ ลาภะ ลาภผลนะคะ ได้ไพ่ Knight of Swords คุณอาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางนะคะ เวลาที่เดินทางเนี่ย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูบ้างค่ะ เพราะอาจจะมีในเรื่องของโชคลาภจากการเดินทางนะคะ ลาภผลจะได้มาแบบรวดเร็วนะคะ อาจจะได้มาแบบปุบปับรับโชคจับฉลากรางวัลได้ก็ได้นะคะ ลาภผลจะเป็นอะไรที่เข้ามาอาจจะมีไม่มากนัก แต่ก็มีเข้ามาค่ะ แล้วก็จะเข้ามาแบบเป็นระยะเป็นระยะ อาจจะเข้ามาเป็นช่วงๆนะคะ ก็มีถือได้ว่ามีโชคลาภนะคะ ก็แต่ว่าไม่ต้องไปหวังอะไรมากค่ะ ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำหรือมากมายอะไร แต่ก็พอที่จะมีเข้ามาบ้างค่ะ สำหรับโชคลาภนะคะ วินาศความเสียหาย ความเสียหายอุปสรรคต่างๆนะคะ ระมัดระวังจะขัดแย้งกับ ครูบาอาจารย์ ผู้รู้หรือนักพยากรณ์นะคะ ดังนั้นก็ต้องใจเย็นๆค่ะนะคะ อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่ต้องไปเป็นศัตรูกับใครค่ะ ไม่ต้องไปรีวิวแสดงความคิดเห็นอะไรที่ขัดแย้งนะคะ นิ่งเสียตำลึงทองนะคะ ระวังจะต้องไปขัดแย้งกับคนที่เขาเหนือกว่า คนที่เขารู้ดี หรือคนที่เป็นพวก commentator ต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะขอให้ไพ่เนี่ยได้ช่วยทำนายว่าไพ่จะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีมีนและลัคนามีนบ้างค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ ถ้าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เข้ามาชมนะคะ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้มาดูคลิปการทำนายดวง 12 ราศีนี้นะคะ ก็กดติดตามเอาไว้ค่ะ จะได้ขึ้นโชว์ให้เห็นนะคะ เวลาที่ทำคลิปใหม่ออกมาค่ะ การทำนายพลังงานบวกนะคะ สื่อพลังงานบวกให้กำลังใจกับทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ ไพ่ต้องการอยากจะบอกกับคุณชาวราศีมีนนะคะว่าใน 3 เดือนแรกของปี 65 เนี้ยคุณมีโชคนะ คุณจะได้โชคก้อนใหญ่ลาภก้อนโตนะคะ โดยที่มันจะมาจากอำนาจวาสนาความสามารถของคุณนะคะ การงานประสบความสำเร็จ ดังนั้นขอให้คุณเนี่ยตั้งใจทำงานนะคะ ตั้งใจทำงานคุณอาจจะได้รับโบนัสได้รับรางวัล ได้รับตบรางวัลหรือผลกำไรที่ดีนะคะ จากการงานแล้วด้วยความสามารถด้วยความ เก่งของคุณนั่นเองนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือด้วย ดังนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้โชคก้อนใหญ่ลาภก้อนโต บางคนอาจจะทำธุรกิจแล้วได้ผลกำไรเยอะนะคะ ยอดขายสูง บางคนอาจจะขายงานได้ ขายโปรเจกต์ใหญ่ๆ เช่นโปรเจกต์ขายปั๊มน้ำมันได้ หรือขายบ้านได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ การงานจะนำมาซึ่งเงินทองก้อนใหญ่นะคะ ก็ขอให้ขยันฉลาดเอาไว้นะคะ มีไหวพริบที่ดีนะคะ แล้วก็ฉลาดเฉลียวนะคะ คุณจะได้เงินได้ทอง เงินทองก้อนโตจากการงานหรือธุรกิจหรือผลกำไรจากคุณ ไปทำอะไรมาไว้อย่างเงี้ยไปลงทุนอะไรไว้แล้วคุณก็จะได้รับผลกำไรนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังระวังอุบัติเหตุ ระวังความขัดแย้งนะคะ ระวังโดนจับ เพราะเราทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะคะ ดังนั้นใครที่ทำอะไรที่เป็นสีเทาๆ หรือคิดที่จะทำอะไรที่มันผิดกฎระเบียบวินัยข้อตกลง หรือกฎหมายระวังจะถูกจับได้นะคะ ความจริงจะแดงขึ้นมาถูกเปิดเผย หรือเกิดการทะเลาะวิวาท ขัดแย้งกัน หรือเกิดอุบัติเหตุนะคะ ดังนั้นแนะนำนะคะว่า ใน 3 เดือนนี้นะคะ ตั้งแต่ดูคลิปนี้ก็ได้ไปทำบุญไว้ก่อนเลย ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะ เพื่อที่จะได้หนีเคราะห์หนีกรรมนะคะ ให้ดีตัวให้บุญกุศลเนี่ยหนุนนำให้เราห่างไกลจากเคราะห์กรรมที่เข้ามาในดวงชะตานะคะ และมันไม่มีอะไรที่จะเป็นเกราะคุ้มภัยให้กับเราได้ให้กับคนเราได้ เท่ากับบุญบารมีที่สร้างนะคะ กุศลผลบุญที่เราสร้างเนี่ยจะช่วยเป็นเกราะคุ้มภัยเราจากเคราะห์กรรมความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งปวงนะคะ ก็แนะนำให้ไปถวายสังฆทานไปบริจาคเลือดนะคะ หรือไป บริจาคอาหารให้กับ สัตว์จรจัดนะคะ สัตว์จรต่างๆ หรือว่าไปบริจาคเพื่อที่จะปล่อยชีวิตโคกระบือก็ได้นะคะ ก็ปล่อยหอยขมนะคะ ปล่อยปลาหมอ ปล่อยปลาไหลนะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้สบายใจ อย่างแรกที่เราทำก็คือทำบุญก็คือเราสบายใจนะคะ จากนั้นเราก็จะได้มีบุญกุศลมาคุ้มครองเราให้ ปลอดภัยจากเคราะห์กรรมต่างๆค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ ในช่วง 3 เดือนนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ข่าวดีจากทางไกลนะคะ ข่าวดีนี้อาจจะเป็นข่าวดีที่จะมาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะ การแก้ปัญหาการที่มีคนมาช่วยทำให้เราออกจากปัญหาอุปสรรคความยากลำบากของชีวิตได้ ความรักนะคะอาจมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากเรื่องของความรัก ดวงชะตามีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามา สัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์กับเรานะคะ แต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่าเพิ่งไว้วางใจอะไรมากนักสำหรับคนมีคู่ครองแล้วนะคะ ก็คงจะต้องประคับประคองค่ะ ความรักก็ถือได้ว่าต้องเติมหมั่นเติมความหวานให้กันหน่อยนะคะ ให้เวลากันหน่อย แล้วก็จะได้มี ความสุขนะคะ ความสุขมากยิ่งขึ้น บุตรหลานบริวารนะคะ อาจจะมีดื้อบ้างค่ะ แต่ก็อบรมสั่งสอนตักเตือนกันได้นะคะ ก็จะสามารถที่จะ อยู่ในโอวาทได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตนะคะ แล้วก็การงานได้ค่ะ ดังนั้น หาไอเดียใหม่ๆ ไอเดียดีๆนะคะ แล้วเอามาปรับปรุงพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ก็ตาม หรือการแต่งกายก็ตาม หรือในเรื่องของแนวคิดนะคะ mindset ต่างๆ ให้ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ จะช่วยทำให้สถานการณ์ต่างๆ มันง่ายขึ้น มันดีขึ้น การงานราบรื่นขึ้นนะคะ ดังนั้นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การค้นหาอะไรที่มาช่วยปรับปรุงพัฒนาตัวเองเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ชีวิตของเรานั้น มันสะดวกขึ้น มันง่ายขึ้น มันมีสิ่งดีๆ เข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหามีค่ะ แต่คุณจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆ ได้ด้วยความสามารถ ด้วยการที่เป็นคนใฝ่รู้นะคะ หาอะไรมาเรื่อยๆ เติมความรู้ให้กับตัวเองเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายบ้างนะคะ ผ่อนคลายด้วยการฟังเพลง เดินทางท่องเที่ยวไปเจออะไรใหม่ๆแปลกๆ การพูดคุยกับคนที่มี positive thinking นะคะ หาความเพลิดเพลิน หาสติปัญญา หาความรู้ให้กับตัวเอง ชีวิตก็จะได้พบกับสิ่งดีๆ และก็จะได้มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียดีๆ เข้ามาทำให้ชีวิตมันราบรื่นขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมคลิปการทำนายไพ่ 12 ราศีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ